คาครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมับเข้าให้อีกแล้วดอกนี้ครับอุ้ยเหมือน
คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ กลับมาพบกับไอ้แย้มเช่นเคยครับเพื่อนๆฮะจากห่างหาย กันไปโดนจักหน่อยนะครับเพื่อนๆฮะพอดีไปทำธุระครับ มื้อนี้ครับ มามื้อนี้ขออย่าจัดหนักจักหน่อยครับเพื่อนๆครับฮะกับค็อกเทลของเฮาครับเพื่อนๆฮะกับทุน 10,000 ครับ กับค่าย PG ครับบ่หลายใจห่างพี่น้องครับไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะสิลุงหรือสิดวงครับเป็นกำลังใจให้แย้มนี่ด้วยครับเด้อไปฮะ จัดหนักจักหน่อยครับวันนี้ครับวัดเต็มที่100ก้อนเลยครับเพื่อนๆนะ วันนี้ครับขอหนักๆนะวินะ50ไปก่อนนะ สิลุงหรือสิล่วงครับไปลุยกันเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้หรือว่าเกมนี้ครับไอ้แย้มมาจัดสรรขึ้นฮะเพื่อความนุกนานอีกเช่นเคยครับบริณาไปทำตามหรือว่าเล่นการพนันนะจ๊ะ หนูๆน้องๆครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยครับเด้อเพื่อนๆครับนะ มาลุยกันครับเพื่อนๆนะ ขอหนักๆนะวินะครับวันนี้นะวินะ งานไม่ใหญ่จริงนะวิ จักน้อยมันนี่ขอจักน้อยจักน้อย หลังจากไอ้ย้ำไม่ได้เรียนโดนกะมันนี่ขอให้ปังๆกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ห่างหายไปโดนครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ คงจะจำไอ้ย้ำคนเดิมได้อยู่แล้วครับนะ หรือว่าเพื่อนๆคนใดครับที่กำลังมองหานะครับโปรโมชั่นดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆครับไอ้ย้ำกับจัดสรรมาอีกเช่นเคยครับไม่มีปัญหาครับนะ ก็อยู่ในใต้คอมเมนต์ครับเพื่อนๆนะ ไปลุยไปรับชมกันได้ครับนะ อุ้ยจังหวะนี้ งั่งครับงั่งครับนะ หรือว่าเพื่อนๆคนใดครับนะมีความเห็นจังใดในคลิปนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้ออยากให้ย้ำคนนี้ฮะนัก YouTube โนเนมคนนี้ครับเล่นเกมไหนฮะไอ้ย้ำมาจัดสรรให้ได้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าจะเป็นเกมเก่าเกมใหม่ ได้ข่าวว่าเกมใหม่มากนะเพื่อนๆนะไอ้ย้ำก็ ว่าสิไปลองเบิ่งจักหน่อยอยู่ครับแต่ท่านอีกว่าฮะ ขอเกมเก่าๆจักหน่อยกันครับเพื่อนๆครับเกมคิดฮอดคิดถึงก็คือเกมนี้นะครับนะ ให้มันเต็มคาราเบลนะครับคนนี้ฮะอุ้ย scatter อุ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวฮะ เฮ้ยแต่ตอนนี้ครับ หมดไปแล้วครับอุ้ยดอกนี้สวยฮะ มาแล้วมาแล้วดอกนี้สวยได้ทุนขึ้นแล้วครับ ทุนขึ้นแล้วครับเพื่อนเพลียน scatter มา อุ้ยอุ้ย โอ้ยมับเข้าให้มาแล้วมาแล้วอ่ะ ว้าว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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะ ไหลปุยครับแบบนี้ฮะซ้ำหนึ่งเก่าครับลุยต่อฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเพื่อนๆนะฮะสามารถเฮ็ดให้ไอ้ย้ำ เล่นแล้วฮะกินฮอดของมึนเมา <laughs> เป็นอย่างครับเป็นค็อกเทลนั่นเองครับเพื่อนๆฮะ บอซื้อร้านเล่นแล้วข้อแห้งครับเกมนี้ครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆครับถ้ามักเกมนี้หรือว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ไอ้ย้ำคนนี้นำด้วยนะครับเด้อ มาครับลุยต่อครับเพื่อนๆนะอีก15หมุนสุดท้ายสิเป็นยังไงครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวลองสื่อเบิ่งกันนะฮะ งานนี้สิเป็นยังไงครับกับการสืบฟิวเจอร์ครับนะ ลองเมืองครับเพื่อนๆนะเต็มคาราเบลไอ้ย้ำครับเพื่อนๆนะ จังไดจังไดก็ต้องลองฮะเพราะว่าห่างหายไปโดนครับเพื่อนๆนะ เต็มคาราเบลอีกแล้วมาเว้ยมาเว้ย อุ้ยถือว่าเจ๋วอยู่ด้วยฮะ ถือว่าไหลดีอยู่ครับเพื่อนๆนะรางวัลก้อนโตครับ 2,500 ฮะ ลุยต่อครับเพื่อนๆนะ ก็มีกำไรแหละครับเพื่อนๆครับนะแต่บ่เป็นหยังครับเพื่อนๆได้ย้ำขออย่าสืบฟิวเจอร์เลยครับเพื่อนๆนะกับเกม ค็อกเทลของเขาครับจะเป็นยังไงครับนะ มาครับลุยต่อลุยต่อ สายลุยลุยไปครับเพื่อนๆนะขอเต็มคาราเบลนะไอ้กวยเอ้ย <laughs> เขาบอกว่างานบ่ใหญ่พะสันงานไม่ใหญ่แน่นะไอ้แหยมพะสันจัดให้ครับ ซื้อหนักๆมาเลยครับขออยากซื้อฟิวเจอร์แบบหนักๆมาเลยครับเกมเนี่ยมันซื้อได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆฮะ ไอ้ย้ำก็หลงลืมนะเพื่อนๆนะ มาครับเพื่อนๆนะขออย่าซื้อฟิวเจอร์นะครับนะ bet 200ซื้อได้บ่เนาะอู้ได้ฮะ จัดเลยครับจัดเลยครับโอ้โหแต่เงินบ่ถึงฮะเพื่อนๆครับบ่ถึงอะขออย่าลดฮะมา บ่ถึงก็ลดจักหน่อยมาไปร้อยๆเลยครับ 7,500ครับค่าใช้จ่ายเพื่อนๆครับบ่หลายใหญ่ห่างลุยไปครับเพื่อนๆฮะ สำหรับเพื่อนๆคนใดครับต้องการโปรโมชั่นดีๆครับก็ไอ้ย้ำก็ได้บอกไว้แล้วเด้อครับเด้อสามารถครับไปลุยได้ครับเพื่อนๆนะ ในใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้ความคิดเห็นนี่นะครับนะถ้ามักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งไว้นำด้วยครับนะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ย้ำมาลุยให้ครับ มาฮะ อุ้ย อุ้ยสวยครับไม่นี่ครับมาอีกแล้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มับก็ให้ครับ สวยงามทีเดียวครับเพื่อนๆนะ ลุยต่อครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าแจ๋วฮะ แต่ท่านได้ทุนขึ้นอยู่ท่านได้ทุนขึ้นอยู่ใจเย็นก็ได้ครับเพื่อนๆนะ อุ้ยสวยอีกแล้ว อุ้ยไม่นี่สวยครับอุ้ยมาก็ให้อีกแล้วรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว อุ้ยมาดีอยู่มาดีอยู่ แต่การของเขาอยู่ครับนะเต็มคาราเบลเลยนอนครับวันนี้ครับบอกเลยคำเดียวครับ บ่เต็มบ่ได้ครับวันนี้ครับขอเต็มเต็มคาราเบลเลยนอนอุ้ย อุ้ยดอกนี้สวยครับอุ้ยหมื่นตรงมาแล้วหมื่นตรงมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยดอกนี้สวยครับเงินรางวัล super mega 6,000ครับ บ่ขาดทุนแล้วเพื่อนๆครับบอกเลยคำเดียวไม่ขาดทุนแล้วครับนะ เหลือแต่กำไรได้บันเหลือแต่กำไรฮะ3หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆฮะ หมุนสุดท้ายครับ เดี๋ยวว่าเขาอีกนะเดี๋ยวว่า scatter เขาอีกนะ โอ้ยพี่เพิ่ม scatter ฮะ scatter เพิ่มครับเพื่อนๆครับ โอ้โหเต็มคาราเบลครับงานนี้งานไม่ใหญ่แน่นะวิโอ้โหงานไม่ใหญ่แน่นะวิแบบนี้ฮะโอ้ยมับเข้าให้เลย7,700อีกแล้วครับอุ้ยหวานเจี๊ยบนี่แหละครับแบบนี้ฮะ พ่อเลยครับแบบนี้ฮะกำไรเห็นแล้วครับเพื่อนๆฮะ ถือว่าซื้อแบบคุ้มค่าครับเพื่อนๆฮะ นี่เขาเอิ่นว่าซื้อแบบคุ้มค่าครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมับเข้าให้อีกแล้วดอกนี้ครับโอ้ย16,000ครับหมานเจี๊ยบครับ16,000นะครับเพื่อนๆครับ super mega อีกแล้วฮะ อู้เหลืออีก6หมุนครับเพื่อนๆครับมาทุกดอกทุกเม็ดแบบนี้ก็สวยงามพระราม8พระราม9ฮะบอกเลยคำเดียวฮะ เอาเรื่องเลยนะครับ โดนมาเชียร์ก็ถือว่า ทำการอยู่ครับถือว่ารายการนะเพื่อนๆฮะ มาอีกแล้ว โอ้ย พอเลยแบบนี้พอเลยครับดอกนี้อีกครับโอ้โหเงินรางวัล super mega 24,000อีกแล้วครับโอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับคุณน้องฮะ บอกแล้วบอกแล้วเต็มคาราเบลฮะบอกเลยครับเดียวว่าเต็มคาราเบลวันนี้ครับโอ้โหนี่แหละครับเพื่อนๆนะ โอ้โหสุดยอดครับเพื่อนรางวัลรวมตัวไหนครับ59,640ครับโอ้ยเต็มคาราเบลครับงานนี้ครับวิบอกเลยครับเดียวว่าสุดๆครับ ถือว่าผ่านแล้วครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับถ้ามักคลิปนี้นะครับนะเพื่อนๆนะ ทุน10,000ครับเพื่อนๆครับมีกำไรมากครับ64,000ครับ พอเลยครับเพื่อนๆครับวิขออนุญาตลาไปก่อนครับวันนี้ครับเพื่อนๆนะถ้ามักคลิปนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ยำคนที่น้ำนะครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้โหงานไม่ใหญ่แน่เลยวิครับ64,000ครับวิ <laughs> หวานเจี๊ยบ